สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เนยFoodนะคะ วันนี้ค่ะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำน้ำมะตูมค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ สามารถทำกินก็ง่ายทำขายก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันนะคะ แม่เนยใช้มะตูมแห้งค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ อยู่ที่ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อเอาฝุ่นละอองออกให้หมดค่ะ พอเราล้างน้ำเสร็จแล้ว เราก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ อันนี้เราก็จะล้างประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการต้มน้ำค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ สาม ลิตรนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำมะตูมของเราค่ะใส่ลงไป ต้มจนกว่านะคะ ผลของมะตูมค่ะ มีความนิ่มแล้วก็สีของมะตูมนะคะ เริ่มจางลงค่ะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้สีน้ำมะตูมที่เราต้องการแล้วค่ะ ก็คือสีเหลืองเข้มประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักผลมะตูมออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ แล้วก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายค่ะ อยู่ที่ สองร้อย กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ ละลายให้หมด แล้วก็พักให้เย็นค่ะ เราก็จะพักจนกว่าน้ำจะเย็นเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็นำน้ำมะตูมที่เย็นแล้วนะคะ มาบรรจุใส่ขวดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาให้สนิท แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมะตูมของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆเลยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยFoodด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ